สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสินค้านะคะ ตัวนี้จะเป็นตู้ลำโพงเปล่าสี่นิ้วรุ่น สี่สี่ศูนย์สี่ ซึ่งทางร้านนะคะ แถมแถบลำโพงไปให้ลูกค้าและท่อลมด้านหลังให้ลูกค้าฟรีนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด สอง แบบจะมี หนึ่ง ตู้และ สอง ตู้ วัสดุของเขาจะทำจากไม้ปาติเกิลหุ้ม PVC พลาสติกเลยนะคะ ตู้นี้สำหรับใส่ดอกลำโพง สี่ นิ้วและทวิตเตอร์แหลม สอง นิ้ว ขนาดของตู้จะกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดมิลลิเมตรสูง สองร้อยหกสิบมิลลิเมตรลึก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรใส่ดอกลำโพงแล้วสามารถนำไปใช้งานได้ทุกอย่างเลยนะคะนำไปใช้กับรถยนต์ที่มีพื้นที่เพียงพอหรือใช้ในบ้านก็ได้ค่ะ สินค้าตัวนี้นะคะ เวลาลูกค้าจะเปิดใช้งานนะคะ ลูกค้าแกะตะแกรงด้านหน้าออกได้เลยนะคะ ตะแกรงชิ้นนี้นะคะ สามารถกันฝุ่นได้ดีมากๆเลยนะคะ เวลาลูกค้าเปิดแล้วนะคะ ลูกค้าจะได้แบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถนำดอกลำโพงไปเชื่อมต่อได้เลยนะคะ สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัวหากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และกดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ